สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ บ่าวศักดิ์จะพาเพื่อนๆมาดูเคล็ดลับการทำความสะอาด พวกเครื่องเงินนะครับผมพวกเลทพวกสร้อยที่เป็นเงินแท้นะครับผม เรามีเคล็ดลับง่ายๆให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะครับผม คือทำแล้วสะอาดขาวนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นเงินจริงๆเนี่ยเงินแท้ๆเนี่ย มันจะไม่ดำนะครับผมเวลาเราใช้เคล็ดลับแบบนี้แล้วเนี่ย เพราะว่าพวกเงินพวกเนี้ยเวลาเราใส่ไปมันจะเป็นคราบเขียวๆคราบเหงื่อในร่างกายในข้อมือของเราหรือว่าในส่วนร่างกายของเราที่สัมผัสกับพวกเครื่องเงินพวกนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเลทนะครับผม นี่จะเป็นเลทหรือว่าจะเป็น พวกสร้อยคออะไรต่างๆที่เป็น แบบเงินแท้ๆนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นเงินแท้เลยนะครับผมมาสักให้เพื่อนๆดูนะครับผม เดี๋ยวมาสักจะมีเคล็ดลับนะครับผมโดยใช้วัสดุแค่2อย่างเองนะครับผม ลองมาดูนะครับผมวัสดุที่เราจะทำกัน ก็มีน้ำยาสไลด์นะครับผม แล้วก็มีสบู่นกแก้ว แล้วก็ มีน้ำที่จะต้มนะครับผม มาสักตอนการทำนะครับผม เรานำน้ำเปล่ามาใส่ในหม้อต้มนะครับผมพอประมาณ จากนั้นเราก็ใส่น้ำยาสไลด์นะครับผม ใส่ไปไม่ต้องเยอะ นะครับผม พอประมาณ หลังจากนั้น เรานำสบู่นกแก้วนี่แหละครับ เราเอาที่มันเป็นเศษๆแล้วนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้ เอาละลายเลยนะครับผมละลายลงใน น้ำที่เราเตรียมไว้ นี่นะครับ ละลายไปเลยครับผม ให้สบู่มันละลายในน้ำที่เราเตรียมไว้ผสมกับ น้ำยาสไลด์นะครับผม โอเค พอประมาณนะครับผม จากนั้น เราก็เอาไปวางไว้บนแก๊สเพื่อทำการต้มน้ำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จากนั้น เราก็ติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับเพื่อนๆ สักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผม เริ่มเดือดแล้ว ตอนนี้เราสามารถนำ เครื่องเงิน ที่มันมีคราบเขียวๆนะครับผม นี่นะครับเอาใส่ไปเลยนะครับในน้ำต้ม รอให้มันเดือดเต็มที่นะครับ เดี๋ยวมาสักจะใช้ส้อมนะครับ คนไปคนมาครับผม ไฟไม่ต้องแรงนะครับเพื่อนๆไฟกลางๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรง ฟองสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจานมันจะฟูขึ้นมานะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟต้องเบาๆหรือว่าอ่อนๆนะครับผมกลางๆนี่ครับ เราก็ใช้ส้อมเนี่ยนะครับ คนไปคนมา เพื่อให้น้ำยาสไลด์แล้วก็สบู่ มันกัดนะครับผม กัด ที่เป็น เขียวๆพวก เครือเขาเรียกอะไรนะคราบเหงื่อ ที่ติดกับแขนเราหรือว่าในลำตัวของเราที่เราแขวนสร้อยนะครับผม คราบเหงื่อต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับ กวนครับผม กวนไปเรื่อยๆครับสักพักใหญ่นะครับผมประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อให้เครื่องเงินของเรามันสะอาดนะครับผม ครับน้ำกำลังเดือดอยู่นะครับผม สักจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ สักพักนะครับผม เพื่อให้น้ำที่ร้อนๆนะครับผม น้ำยาสไลด์สบู่มันกัดนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณ2 นาทีแล้วครับผม จะ3 นาทีแล้ว โอเค3 นาทีนะครับผม เราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับเดี๋ยวบัสสักก็ เทน้ำทิ้งนะครับ ครับเพื่อนๆ ตักเทน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแต่น้ำเปล่าๆแล้วก็ใช้แปรงนะครับผม มาขัดมาถูอีกทีหนึ่งนะครับผม เครื่องเงินที่เราต้มไปเมื่อกี้ นะครับผม เป็นไงครับ ขาวไหมครับ ไม่มีคราบสีเขียวเลยครับตอนนี้ คือได้ผลจริงนะครับผม เป็นไงครับผม นี่ครับเพื่อนๆเหมือนได้เครื่องเงินที่ซื้อมาจากร้านใหม่เลยครับผม จากที่ว่ามีคราบเขียวๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สะอาดมากเลยครับผมได้ผลจริงๆนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองเส้นเลยนะครับผม เส้นนี้จะเป็นเงินผสมคล้ายๆว่าสแตนเลสนะครับผม แต่ก็ขาวสะอาดเหมือนกันนะครับผม คราบเขียวๆเห็นครับ ออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทำกันง่ายๆนะครับเพื่อนๆไม่ยากเลย ลองทำดูนะครับผม เราไม่ต้องไปซื้อพวกวัสดุตามร้านค้าที่จะมาขัด ให้มันเงาอะไรเงี้ยเราใช้เนี่ยครับวัสดุในครัวเรือนบ้านเราทั้งสบู่ทั้งน้ำยาซันไลต์นะครับผม ครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับผม นี่นะครับ สะอาดมากเลยครับผม นี่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ